วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวถึงร่างพรบมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีว่า คาดว่าจะมีผลบังคับใช้เมื่อประกาศลงในพระราชกิจจานุเบกษาในเร็วๆนี้ กฎหมายจะช่วยแก้ปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ รวมถึงอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะการระงับยับยั้งการโอนเงินผ่านบัญชีม้า ซึ่งต่อไปผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีจะมีความผิดตามกฎหมายฉบับนี้ โดยมีโทษจำคุก สาม ปี ปรับ สามแสน บาท และหากพบว่ามีการใช้บัญชีม้าในการโอนเงินของมิจฉาชีพ ก็จะสามารถอายัดบัญชีหยุดการโอนเงินทุกบัญชีที่เกี่ยวข้องที่โอนต่อไปเป็นทอดๆได้ทั้งหมด นายชัยวุฒิกล่าวต่อว่าจะมีคณะกรรมการขึ้นมากำกับดูแลและออกนโยบาย และกำหนดลักษณะที่เป็นพฤติกรรมที่ต้องสงสัยในการโอนเงิน ถ้าเข้าข่ายว่าเป็นพฤติกรรมต้องสงสัยแล้วตรวจพบ จะสามารถอายัดบัญชี และหยุดการทำธุรกรรมไว้ ตรวจสอบได้เป็นเวลา เจ็ด วัน ถ้าพบว่าทำถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่มิจฉาชีพ ก็จะปล่อยให้สามารถทำธุรกรรมต่อไปได้ แต่ถ้าพบว่าเป็นบัญชีที่มีปัญหา ก็จะสั่งปิดและดำเนินคดี นายชัยวุฒิกล่าวอีกว่า นอกจากปราบปรามแก๊งเปิดบัญชีม้าแล้ว กฎหมายฉบับนี้ยังครอบคลุมถึงเรื่องซิมม้า การใช้ซิมหรือการติดต่อผ่านมือถือต้องมีการลงทะเบียนตามที่กสทช.กำหนดไว้ รวมทั้งเอาซิมอื่นมาใช้ก็จะมีความผิดเหมือนกับการใช้บัญชีม้า ก็ให้ระมัดระวัง ต้องเตือนประชาชนที่เปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ หรือไปลงชื่อใช้ทะเบียนมือถือให้คนอื่นใช้ ต่อไปจะมีความผิดโทษจำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท ไม่คุ้มกับที่ไปรับจ้างได้เงินเพียง ห้าร้อยถึงสองพัน บาท แต่ต้องมาโดนปรับ สามแสน บาท จึงขอเตือนให้พี่น้องประชาชนทุกคนไปที่ธนาคาร เพื่อแจ้งยกเลิกบัญชีที่ท่านได้ไปรับจ้างเปิดไว้ ไม่เช่นนั้นอาจจะมีความผิดถ้าตรวจพบในภายหลัง